เป็นกรดไหลย้อนบ่อยๆ ลองงดกินเผ็ด งดเปรี้ยว แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้นใช่ไหมคะ รู้ไหมคะว่าทำไม เพราะปัญหาจริงๆ ที่ทำให้คุณเป็นกรดไหลย้อน อาจไม่ได้อยู่ที่อาหารซะทีเดียว แต่เป็นสิ่งที่เราทำกันทุกวันโดยไม่รู้ตัว
หากคุณชื่นชอบเนื้อหาของช่องเรา อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่สนับสนุน และเป็นกำลังใจให้เราเสมอมาค่ะ
นี้ลุงหมอมาโกโตะจะมาเผยสาเหตุ และวิธีการดูแลตนเองอย่างง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่กิน ท่าทางที่นอน และปริมาณอาหารในแต่ละมื้อ สามสิ่งนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นกุญแจสำคัญ หลังจากดูคลิปนี้จบ คุณจะได้วิธีที่นำไปใช้ได้เลยทันที เพื่อให้กลับมานอนหลับสบาย ไม่ต้องตื่นกลางดึกอีกแล้วตั้งแต่คืนนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังลุงหมอกันเลยค่ะ ความจริงแล้วเรื่องกรดไหลย้อนนี่ เราไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ แต่เราอาจจะไขว้เขวในทิศทางการแก้ปัญหาไปเฉยๆ ลุงหมอช่วยเล่าถึงเบื้องหลังการแก้ปัญหาที่แท้จริงให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับคุณนุ่น สิ่งที่ผมสังเกตเห็นคือ ผู้คนส่วนใหญ่มักจะโทษอาหารเป็นอันดับแรก งดเผ็ด งดเปรี้ยว งดกาแฟ แต่กลับพบว่าอาการไม่ดีขึ้นทำไมเป็นแบบนี้ เพราะตัวจริงเบื้องหลังปัญหากรดไหลย้อนไม่ได้อยู่ที่อาหารเลย แต่อยู่ที่ สาม สิ่งที่เราทำทุกวันโดยไม่รู้ตัวครับ สิ่งแรกคือเวลาที่เรากินอาหาร โดยเฉพาะมื้อเย็น หลายคนกินอาหารแล้วเข้านอนทันทีทำให้กรดในกระเพาะไหลย้อนขึ้นมา การเว้นระยะห่างอย่างน้อย สาม ชั่วโมงก่อนเข้านอน และการยกหัวเตียงสูงขึ้น เป็น สอง วิธีที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับอย่างชัดเจน สิ่งที่ สอง คือท่าทางการนอน การนอนราบทำให้กรดไหลขึ้นมาได้ง่าย มีเทคนิคง่ายๆ คือ การนอนตะแคงซ้าย เพราะกระเพาะอยู่ทางด้านซ้ายของร่างกาย การนอนท่านี้จะช่วยให้แรงโน้มถ่วงทำงานร่วมกับเรา ไม่ให้กรดไหลย้อนขึ้นมา สิ่งที่ สาม คือน้ำหนักตัว น้ำหนักเกินจะกดทับกระเพาะทำให้กรดถูกบีบให้ไหลขึ้นมาได้ครับ และในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา ผู้ป่วยกรดไหลย้อนเพิ่มขึ้นมากกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์และส่วนใหญ่เป็นเพราะปัจจัยเหล่านี้ ไม่ใช่เพราะอาหารเผ็ดหรือเปรี้ยว
นี่เป็นข้อมูลที่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะหมายความว่าเราสามารถควบคุมปัจจัยเหล่านี้ได้เอง โดยไม่ต้องงดทานสิ่งที่เรารัก สิ่งที่ลุงหมอเล่าให้ฟังนี้ เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจริง ๆ ไม่ใช่แค่บรรเทาอาการ สำหรับคืนนี้ ผู้ฟังสามารถลองทำสองขั้นตอนให้ง่ายได้เลย ขั้นแรก หยุดทานอาหารอย่างน้อย สาม ชั่วโมงก่อนเข้านอน ขั้นที่ สอง ลองนอนตะแคงซ้าย หรือยกหัวเตียงสูงขึ้นเล็กน้อย
ถูกต้องครับคุณนุ่น และที่สำคัญ หากอาการยังคงมากอยู่ หมออาจจะพิจารณาให้ยาลดกรด หรือยาที่ช่วยเคลือบหลอดอาหาร เพื่อช่วยบรรเทาอาการครับ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือ ยาเป็นเพียงตัวช่วยระยะสั้น ไม่ใช่ตัวแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ การปรับไลฟ์สไตล์ต่างหากที่เป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วนุ่นสงสัยว่า ความเชื่อเรื่องกินอาหารเผ็ดหรือเปรี้ยว จะทำให้เป็นกรดไหลย้อนล่ะคะ อันไหนมีเหตุผลจริง อันไหนแค่ความเข้าใจผิด
เรื่องอาหารนี่น่าสนใจมากครับคุณนุ่น การงดสิ่งต่างๆ แบบสุ่มสี่สุ่มห้า เช่น งดเผ็ด งดเปรี้ยว บางทีไม่เพียงแต่ไม่ช่วย แต่ยังทำให้เราพลาดจุดสำคัญไปด้วย เพราะสิ่งที่ทำให้กรดไหลย้อนจริง ๆ คือ อาหารกระตุ้นเฉพาะบุคคล ไม่ใช่รายการกลางๆ ที่ใครๆ ก็บอกให้งด ผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง การศึกษาขนาดใหญ่พบว่า กาแฟไม่ได้ทำให้กรดไหลย้อนเพิ่มขึ้นอย่างที่หลายคนเชื่อ อาหารเผ็ดก็เช่นกัน มันไม่ได้ทำให้เกิดการไหลย้อน แต่มันระคายเคืองหลอดอาหารโดยตรง ซึ่งต่างกัน ส่วนนมที่หลายคนคิดว่าช่วยลดกรด กลับกลายเป็นว่า หลังจากที่มันลดกรดไปชั่วคราวแล้ว ร่างกายจะสั่งให้ผลิตกรดมากขึ้นทำให้อาการแย่ลงในที่สุด นี่คือเหตุผลที่ทำไมการงดแบบเหมารวมไม่ได้ผล แต่ละคนมีตัวกระตุ้นที่ต่างกันไป บางคนกินมะเขือเทศแล้วเป็น บางคนกินส้มแล้วเป็น บางคนกินช็อกโกแลตแล้วเป็น แต่บางคนกินแล้วไม่มีอาการเลย การที่เราจะรู้ว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นของเราได้ เราต้องทำบันทึกอาหารหรือ Food Journal นั่นเองครับ
หมายถึงว่าสิ่งที่ดีสำหรับคนอื่น อาจจะไม่ดีสำหรับเราก็ได้ใช่ไหมคะ นี่เป็นข้อมูลที่สำคัญมากเลย เพราะหมายความว่าเราไม่ต้องงดทุกอย่างแบบไม่มีหลักการ อย่างที่ลุงหมอแนะนำให้ทำ Food Journal นี่น่าสนใจเลยค่ะ เพราะเราจะได้สำรวจตัวเองได้ดีที่สุด วิธีทำง่ายๆที่แนะนำนะคะ คือบันทึกเป็นเวลา เจ็ด วัน จดว่าเรากินอะไร เวลาไหน และมีอาการหรือไม่ เช่น วันที่ หนึ่ง กินส้มตอนเช้าไม่มีอาการ แต่กินมะเขือเทศตอนเย็นแล้วรู้สึกแสบร้อน วันที่ สอง กินช็อกโกแลตหลังอาหารเย็นแล้วมีอาการ เมื่อบันทึกไปสักพักหนึ่ง เราจะเห็น pattern ออกมาเอง สิ่งสำคัญคือ อย่าให้เรื่องนี้ทำให้เครียดนะคะ เพราะความเครียดก็เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดอาการได้เหมือนกัน เริ่มต้นด้วยการปรับทีละขั้น ไม่ต้องรีบใช่ไหมคะลุงหมอ
ถูกต้องครับคุณนุ่น อธิบายได้ดีมาก และอีกสิ่งที่สำคัญคือ การกินให้ช้าๆ เคี้ยวให้ละเอียด เพราะอาหารที่ย่อยง่ายจะไม่ทำให้กระเพาะต้องทำงานหนัก ลดการหลั่งกรดเกินความจำเป็น สำหรับผู้ฟังที่อยากเริ่มต้น ผมมี checklist สาม อย่างที่ทำได้พรุ่งนี้เลย ข้อแรก ลองดูอาหารที่กินบ่อยๆ และเริ่มสังเกตอาการ ข้อ สอง เริ่มจดบันทึกอาหารและอาการแม้แค่ สาม วันก็ได้ ข้อ สาม กินให้ช้าลง เคี้ยวให้ละเอียดกว่าเดิม อาหารเริ่มเข้าทีแล้ว ต่อไปมาดูพฤติกรรมหลังมื้อที่หลายคนมองข้าม แต่กลับเปลี่ยนเกมได้มากที่สุดกันครับ
หลังจากที่เราปรับเรื่องอาหารกันมาแล้ว พฤติกรรมหลังมื้ออาหารแบบไหนคะ ที่จะช่วยให้อาหารไม่ไหลย้อนขึ้นมา
คำถามดีมากครับคุณนุ่น เพราะพฤติกรรมหลังมื้ออาหารมีผลกับการไหลย้อนโดยตรงจริง ๆ สามสิบ นาทีหลังจากที่เรากินอาหาร เป็นช่วงทองคำที่ร่างกายจะตัดสินใจว่า อาหารจะอยู่ในกระเพาะหรือจะไหลย้อนกลับขึ้นมา สิ่งแรกที่แนะนำคือ การเดินเบาๆ สัก สิบถึงสิบห้า นาทีหลังอาหาร อย่าเข้าใจผิดว่าต้องออกกำลังกายหนัก แค่เดินเบาๆ ช่วยให้อาหารเคลื่อนตัวลงไปในทางเดินอาหารตามธรรมชาติ แรงโน้มถ่วงจะช่วยให้อาหารไหลไปในทิศทางที่ถูกต้อง สิ่งที่ สอง การเคี้ยวหมากฝรั่งแบบไม่มีน้ำตาล หลายคนอาจจะแปลกใจ แต่การเคี้ยวจะกระตุ้นการหลั่งน้ำลาย น้ำลายมีสารที่ช่วยลดความเป็นกรด เมื่อเรากลืนน้ำลาย มันจะช่วยเจือจางกรดในหลอดอาหารทำให้อาการแสบร้อนลดลง สิ่งที่ สาม หลีกเลี่ยงการนอนหรือเอนหลังทันทีหลังอาหาร ควรนั่งตัวตรงหรือเดินเบาๆ และอย่างที่เราเล่ากันไปแล้ว การนอนตะแคงซ้ายช่วยได้จริง เพราะกระเพาะอยู่ทางด้านซ้ายของร่างกาย ทั้งหมดนี้ทำง่าย เห็นผลเร็ว และไม่ต้องลงทุนอะไร แค่ปรับพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ
เป็นทางออกที่ง่ายๆ ไม่ซับซ้อนเลยนะคะ แต่กลับได้ผลจริงค่ะ สามสิบ นาทีหลังมื้อนี่เป็นช่วงทองคำที่เราควรใส่ใจสำหรับผู้ฟังเรามีแพ็กเกจพร้อมใช้เลย หลังทานอาหารเสร็จ ขั้นแรก เดินเบาๆ สัก สิบถึงสิบห้า นาที หรืออย่างน้อยนั่งตัวตรงไม่เอนหลัง ขั้นที่ สอง ลองเคี้ยวหมากฝรั่งไม่มีน้ำตาลสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ขั้นที่ สาม เมื่อถึงเวลานอน ลองนอนตะแคงซ้ายดูนะคะ
ถูกต้องครับ และถ้าคุณยังมีอาการแม้เริ่มปรับพฤติกรรมแล้ว อาจจะปรึกษาหมอเรื่องยาที่ใช้เป็นครั้งคราว เช่น ยาลดกรด หรือยาที่ช่วยสร้างชั้นป้องกันในกระเพาะอย่างแอลทิเนตครับ
ใช่ค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้คือ ยาเป็นเครื่องมือช่วยให้ปรับพฤติกรรม ไม่ใช่สิ่งที่ต้องพึ่งพาตลอดชีวิต เมื่อพฤติกรรมเข้าที่แล้ว เราจะค่อยๆ ลดการพึ่งพายาได้ และเมื่ออาหารกับพฤติกรรมเข้าที่แล้ว ภาพรวมชีวิตจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะลุงหมอ
คุณนุ่นลองนึกภาพดูสิครับ คุณนอนโดยไม่รู้สึกแสบร้อนกลางอก ไม่มีรสเปรี้ยวในปาก หลับได้เต็มตื่น ไม่ต้องตื่นกลางดึกเพราะกรดไหลย้อน ไม่ต้องกังวลว่าจะกินอะไรดี แค่นี้ก็เปลี่ยนคุณภาพชีวิตไปมากแล้ว สิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมด มันคือ สาม หลักที่เชื่อมโยงกัน หลักแรกคือเรื่องเวลา การเว้นระยะก่อนนอน การยกหัวเตียง หรือการหนุนหมอนสูง การนอนตะแคงซ้าย หลักที่ สอง คือเรื่องอาหาร ไม่ใช่การงดแบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่เป็นการหาตัวกระตุ้นเฉพาะตัวผ่าน Food Journal หลักที่ สาม คือพฤติกรรมหลังมื้ออาหาร การเดินเบาๆ การเคี้ยวหมากฝรั่ง การไม่เอนหลังทันที แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก คือการดูแลน้ำหนัก การศึกษาพบว่าการลดน้ำหนักเป็นสิ่งที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากในการลดอาการกรดไหลย้อน เพราะน้ำหนักเกินจะกดทับกระเพาะทำให้กรดถูกผลักขึ้นมา การลดน้ำหนักแม้เพียงเล็กน้อยก็ช่วยได้ครับ ที่สำคัญ สาม หลักการนี้ทำงานร่วมกัน ไม่ใช่ทำแค่อย่างเดียว เมื่อเรายึดถือสิ่งเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ เราจะพบว่าการพึ่งพายาลดลง ร่างกายจะค่อยๆ ฟื้นฟูตัวเองได้
นี่คือสิ่งที่ผู้ฟังรอคอยจริง ๆ ค่ะ ภาพของชีวิตที่ไม่ต้องกังวลกับกรดไหลย้อนทุกวัน และที่สำคัญเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่บรรเทาชั่วคราวสำหรับผู้ฟังที่พร้อมจะเริ่มต้น เรามี สาม หลักการที่สามารถทำได้อย่างต่อเนื่องแบบที่ลุงหมอได้เล่าไป และอีกสิ่งสำคัญ ถ้าคุณมีน้ำหนักเกิน การลดน้ำหนักอย่างค่อยเป็นค่อยไปจะช่วยได้มาก แต่ต้องทำแบบสุขภาพดี ไม่ใช่งดอาหารหรือลดแบบรุนแรงนะคะ
ถูกต้องครับ และอย่าลืมว่าหากมีอาการกรดไหลย้อนรุนแรงหรือไม่ดีขึ้น ควรปรึกษาแพทย์เสมอ การปรับยาหรือการรักษาเพิ่มเติมอาจจะจำเป็น
ใช่ค่ะ สิ่งสำคัญที่อยากฝากคือ คุณไม่ต้องงดทุกอย่าง คุณต้องงดให้ตรงจุด และเลือกพฤติกรรมที่ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวเองได้ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอ จะนำไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าอย่างแน่นอน ขอบคุณลุงหมอมาโกโตะมากค่ะสำหรับคำแนะนำที่ช่วยให้เราเข้าใจว่า การแก้กรดไหลย้อนไม่ต้องซับซ้อน ไม่ต้องงดทุกอย่าง แค่เข้าใจปัจจัยที่แท้จริง และปรับพฤติกรรมให้ตรงจุด ความรู้แบบนี้เปลี่ยนชีวิตคนได้จริง ๆ ค่ะ
ผมดีใจครับ ถ้าความรู้เหล่านี้ช่วยให้คุณนุ่นและผู้ชมมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นี่คือสิ่งที่ผมหวังมาตลอด
สรุปสั้นๆสำหรับผู้ฟังค่ะ กรดไหลย้อนที่ไม่หายสักที มักเป็นเพราะเราแก้ผิดจุด จริงๆ แล้วคำตอบอยู่ที่ สาม หลักการ เวลาทานอาหารกับนอน การหาตัวกระตุ้นอาหารเฉพาะตัว และพฤติกรรม สามสิบ นาทีหลังมื้อ เมื่อเราปรับสิ่งเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ เราจะได้ชีวิตกลับคืนมา โดยไม่ต้องพึ่งยาตลอดไป หากเนื้อหาวันนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่องสูงวัยใกล้หมอ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุขภาพดีๆ แบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ